สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์พันชมพูนุชทองแถมนิมมานเหมิน วันนี้เวลา 17:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์พันชมพูนุชทองแถมนิมมานเหมินซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 สิริอายุได้ 100 ปี หม่อมราชวงศ์พันชมพูนุชทองแถมนิมมานเหมินเกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2460 เป็นบุตรของหม่อมเจ้าทองชมพูนุชทองแถมและหม่อมหลวงชแลมอิสระเสนาทองแถม ด้านการศึกษาเข้าเรียนที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยจนจบชั้นมัธยมศึกษาแล้วเข้าศึกษาต่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและศึกษาต่อประโยคครูมัธยมได้รับวุฒิบัตรประโยคครูมัธยมด้านการทำงานเริ่มรับราชการในกรมสามัญศึกษาสอนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาก่อนจะลาออกไปเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยภายหลังกลับเข้ารับราชการในสังกัดกรมสามัญศึกษาอีกครั้งสอนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและรับตำแหน่งเป็นหัวหน้าภาควิชาสังคมศาสตร์จนเกษียณอายุราชการ ระหว่างรับราชการได้มีโอกาสไปเป็นอาจารย์พิเศษที่โรงเรียนจิตรลดาสอนวิชาภูมิศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและได้ถวายพระอักษรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอทั้ง3พระองค์จนสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมปลาย ด้านครอบครัวสมรสกับนายพิสุทธิ์นิมมานเหมินมีบุตรธิดา3คน ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียและสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆในรัฐปีนังอาทิห้องสมุดดิจิทัลของรัฐปีนังเขาปีนังและสวนเครื่องเทศเขตร้อน นอกจากนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้ดาโตฮาจีมุฮัมมัดราซิสบินอัสนันรองมุขมนตรีรัฐปีนังคนที่1และภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกยาหารกลางวัน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติและโรงพยาบาลชางงีเจเนอรัลและจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆได้แก่สวนพฤกษศาสตร์การ์เด้นบายเดอะเบย์สวนพฤกษศาสตร์แห่งสิงคโปร์และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติลีกองเชียนรวมทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตียวชีเฮียนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกยาหารค่ำ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองในวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 เวลา 10 นาฬิกาและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 408 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 เวลา 19:35 นาทีจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของแก่ญาติของดาบตำรวจพิทักษ์รัตนหิรัญที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดปัตตานี วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 11 ซอยหลังสถานีตำรวจภูธรสายบุรีตำบลตะรุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเพื่อเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของดาบตำรวจพิทักษ์รัตนหิรัญผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสายบุรีที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ที่บริเวณบ้านบางตาหยาดตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2560 ญาติทุกคนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยทำให้มีกำลังแรงใจดำเนินชีวิตต่อไป โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ทั้ง 15 แห่งทั่วประเทศประกอบพิธีบรรพชาสามเณรจำนวนรวม 975 รูปถวายเป็นพระราชกุศล ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญผ้าไตรและเครื่องอัฐบริขารพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนในโครงการบรรพชาสามเณรในกลุ่มโรงเรียนราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2560 ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วนั้นในวันนี้แต่ละโรงเรียนได้ประกอบพิธีบรรพชาสามเณรจำนวนรวม 975 รูป ได้แก่โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยอำเภอแกลงจังหวัดระยองโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานครโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดสุนทรสถิตในพระราชูปถัมภ์อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดประดู่ในพระราชูปถัมภ์อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีโรงเรียนราชปิยโรสายุพราชานุสรณ์ในอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา1อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา2อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา3อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี1อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี2อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาและโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี3อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา ประชาชนทั่วไปต่างสนใจเข้าลงทะเบียนเพื่อร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ วันนี้ที่อาคารรับรองพระราชวังดุสิตอาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่าเปิดให้ประชาชนผู้มีจิตอาสาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2560 ประชาชนจิตอาสาทุกคนจะได้รับหมวกแก๊ปพระราชทานผ้าพันคอประชาชนจิตอาสาพระราชทานและสมุดบันทึกความดีพระราชทานที่จะบันทึกความดีทุกครั้งและรวบรวมเป็นเกียรติประวัติของตนเพื่อส่งเสริมให้เกิดจิตสำนึกในการสร้างความดีเชิดชูคนทำความดีสร้างสังคมของคนดีที่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสัปดาห์จิตอาสาเพื่อเป็นแบบอย่างของการพัฒนาไปแล้วเมื่อวันที่ 21-27 มิถุนายนที่ผ่านมา ลงพื้นที่สาธารณะรอบพระราชวังดุสิตมีพระราชดำริให้เริ่มจากจุดเล็กๆก่อนและขยายต่อยอดการพัฒนาไปเรื่อยๆจากบ้านของเราไปยังชุมชนของเราจังหวัดของเราและประเทศชาติของเราส่วนโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในช่วงแรกจะเริ่มในพื้นที่กรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคมถึง 5 ธันวาคม 2560 ในช่วงที่ 2 จะขยายไปในจังหวัดที่มีเขตพระราชฐานระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2560 ถึง 28 กรกฎาคม 2561 และในช่วงสุดท้ายจะทำกิจกรรมจิตอาสากันในทุกจังหวัดทั่วประเทศระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม 2561 ถึง 5 ธันวาคม 2561 ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาได้ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 กรกฎาคม 2560 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 023560887 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติเพื่อพระราชทานความสุขให้แก่ประชาชน ค่ำวันนี้ที่พระลานพระราชวังดุสิตสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติเพื่อพระราชทานความสุขให้แก่ประชาชนทุกวันเสาร์โดยเป็นการแสดงดนตรีจากวงดนตรีอาร์มี่บิ๊กแบนด์ดุริยโยธินหมวดหัดดนตรีกรมดุริยางค์ทหารบกและศิลปินรับเชิญอาทิต่ายอรไทยกุ้งสุธิราชก้องห้วยไร่บิวกัลยาณีเก่งทัชยะฟิล์มบงกฎโก้มิสเตอร์แซกแมนพร้อมด้วยศิลปินจากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และคณะนักร้องประสานเสียงนักแสดงจากกรมดุริยางค์ทหารบกโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก นอกจากนี้ประชาชนสามารถรับเครื่องสักการะพระราชทานเพื่อร่วมถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและนำกลับไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลและชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสองกษัตริย์นักพัฒนาพร้อมกับเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาณพระลานพระราชวังดุสิต หน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้มีหน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทได้แก่บริษัท Good Supply Marketing จำกัดบริษัทเคมีแมนจำกัดบริษัทแวนด้าประเทศไทยจำกัดบริษัท MVIP จำกัดบริษัท Lucky Flame จำกัดบริษัทฮัตฮันตันแดนวิลเลียมไทยแลนด์จำกัดบริษัท Real Property Management จำกัดบริษัท Idea Work Communication จำกัดบริษัท Pacific 2 จำกัดบริษัทสยามฟูรุกาวะจำกัดบริษัทอุตสาหกรรมมิตรเกษตรจำกัดบริษัท In-House Product จำกัดบริษัท Prime Sport จำกัดบริษัท Eco Chem จำกัดบริษัท Cell Corporation จำกัดบริษัทชาญมิวสิคอลจำกัดบริษัทเจริญอุตสาหกรรมจำกัดบริษัทไดนามิกฟิตเนสจำกัดบริษัทพึ่งหลวงอพาร์ตเมนต์จำกัดบริษัทสยามนิสสันอุดรธานีจำกัดสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานคร ส่วนบรรยากาศประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพยังคงมีอยู่ต่อเนื่องตลอดทั้งวันตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ